นะครับผมแต่งตัวดู
แกยังอ่ะ
กี่ปีแล้วโทรหาใครอะอะไร
เอานี่ดิ
โมไม่ได้มีแฟน
เอาดีๆ
เอาจริง ๆ
มึงอย่ามา
เอาโมไม่มีแฟน อันนั้นไอเลียวไอเพื่อน
แล้วเสียงดังทำไม
เอาก็บอกโมไม่
ชุบไม้ถูพื้นมายัง
แฟนยัง
หือ
แฟนชัวร์แน่เลย
ฮะ
อะไร
ชุบไม้ถูพื้นมายัง
ยัง
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อกูดูในในโทรศัพท์ว่ามีแฟนใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีได้เห็นคุยอยู่
การนั้นไอเลียวไม่ใช่แฟน
ไอเรียวคือใคร
ไอเดียตัวดำๆอ่ะ
อืม
เออ
มันคือใคร
มันคือ
แฟนไอโม
มันคือเพื่อน
อ่า เออเพื่อนเพื่อน
เพื่อนอีกแล้ว
เอา
เพื่อนอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่โกหกอันนี้จริงๆ
เรื่องจริงเหรอ
คนละกลุ่มกันด้วย
ไอเกสแฟนเหรอ อืมใช่
เกมมันตก
อืม
อร่อย
เนื้อตีมันอยู่เนี่ยมันอร่อยอะไรอะ
บอกไม่ใช่แฟน เอา
แล้วทำไมมันต้องมีไลน์เขาอ่ะ
เขาขอมา
แม่แม่บอกไม่ให้รับใคร
แล้วต่อฟังก่อน
โม
จะไปตีตอนนี้จะให้ตีไหม
ไม่เพราะโมไม่ใช่มีแฟน น้องชมพู่
ไม่ใช่แล้วจะทำหน้าที่ทุกอย่างไหม
ตังมีแฟนเหมือนกันนุ่น
หืม
ยังไม่มีแฟน
โมก็ทำที่แม่สั่ง
ตอนนี้ต้องดูน้องอย่าโวยวาย แล้วก็
ไอ้ตัง
อันนี้ให้พ่อ
อะไรรีรู้แล้ว
ที่ผ้าทุกวันอย่าบ่นช่วยแม่
รู้แล้ว เงินเดือนด้วย ที่พี่นายบอกโม
เอากระเป๋านี้ออกมาดิ
อุ้ยอุ้ยตกใจ
กระเป๋าอะไรวะ
กระเป๋าโรงเรียนอ่ะ
เอามาทำไม
กูจะดูการบ้านมึงมีจริงเปล่า
มีทำไมอ่ะ
ยกมานี่
อร่อยนะคนชื่อเรียวแฟนโมเหรอ
ยกมา
โอ้ยหนัก
คนชื่อเรียวแฟนโม
อืมใช่เหรอ
อืม
ทำหน้าเสียดิทำดีๆหืม
มั่วไม่ใช่เรียวไอวามากกว่า
ไม่ไม่มี เอาอะไร
มีดิ
นี่ไงการบ้านภาษาไทยไง ยังไม่เสร็จเลย
ไหนดูดิ
เอ้ย
เหมือนโนสาย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยซื้อให้โมได้โมเหรอ
จริงเหรอวะ
หืมอะไรอ่ะ
อะไร
ไม่
แวบปัญญาวะเออ บ้าไปแล้วเอ้ยเอ้ยกูกูลุ้น เอาเวลาไหน เกดเดี๋ยวมันแตกอุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยเคสว้าว้าเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ว้า
โอ้ดูดิ ดูเกตได้ดิ
ไม่ใช่เป็นแบบซื้อยังไง
ฮะ
จริงเหรอ
ยังไงอยู่
เงินใครอ่ะ
เอ้ย
พี่แต่ซื้อให้หมอเหรอ
มันลดราคา
ดูดิ